มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดงานรอยประทีปราชมงคลธัญบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยในปีนี้มีธีมงานที่ว่า รอยประทีปตามวิถีสู่สายนาทีเมืองธัญญะสำหรับภายในงานมีการออกบูธสินค้าต่างๆมากมายรวมไปถึงเพื่อนๆนักศึกษาก็ได้มาออกบูธขายของกันอีกด้วยแต่จะเป็นอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ
พวกเราสองคนจากคณะ
แฟ
เทคโนโลยีคกรรมศาสตร์สาขา
พระกรรมศาสตร์ค่ะ ออกแบบแฟชั่นและการจัดการค่ะ
เรามาเปิดบูธที่มีชื่อว่า สอยเชิญมาสอยค่ะ รายละเอียดของตัวสอยดาวนะคะสิบบาทจับได้หมดค่ะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆในมหาลัยได้ร่วมสนุกและมีกิจกรรมที่
เนาะ กิจกรรมร่วมกันนะคะเพราะว่า
ใช่ให้มันดูลุ้นไม่มีใครได้ไม่มีใครเสียนะ
บางคนไม่เจอกัน ปะกันที่นี่ได้
นี่แบบว่า คิดเผื่อทุกคนตลอดอะ
เพื่อสังคม
ครับพวกเราเป็นตัวแทนจากคณะบริหารธุรกิจนะครับ ก็วันนี้พวกเราก็จะมาขายของกันก็จะมีโรตีสายไหมนะครับ
แล้วก็ทอดมันนะคะ แล้วก็เกี๊ยวหมูนะคะจากประโยชน์นะคะ คือเราเนี่ยได้รู้จักการขายเป็นเนาะได้รู้จักการขายรู้จักการกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็รู้จักการจัดการแบบว่าสินค้าต่างๆนะคะ ให้ขายได้หมดแล้วก็แบบว่าสินค้าคงเหลือเราจะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ข้างหลังของดิฉันนะคะ จะเป็นบูธของคณะเรานะคะ ชื่อบูธที่ว่า รังไข่หรรษาสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศตรงนู้นกันนะคะ ว่ามีกันยังไงบ้าง ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตักไข่นะคะ โดยให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม ให้เรารู้สึกมีมิตรสัมพันธ์กับคนอื่นค่ะทำให้มีสัมพันธภาพกับคนรอบข้างได้มากขึ้นค่ะ และรู้กล้าที่จะแสดงออกชวนชวนผู้อื่นเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศภายในงานรวมไปถึงบูธขายของของเพื่อนๆอีกด้วยภายในงานยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะยังมีการแสดงของนักศึกษารวมไปถึงการประกวดหนูน้อยนพมาศเอาเป็นว่าเราไปดูกันต่อเลยค่ะ
ทำไม หนูถึงใส่ชุดนี้มาประกวดหนูน้อยนพมาศในวันนี้คะ
สมกับหนูแล้วก็แสดงความเป็นไทยค่ะ
อ๋อ น้องอลิสชอบเรียนวิชาอะไร เพราะอะไร วิชาภาษาอังกฤษ เพราะอะไรคะ
มันสนุก
มันสนุกนะคะ ซึ่งคิดผิดกับหลาย ๆ คนนะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
What your name? อ่า ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขเจ็ดค่ะ เด็กหญิงอิสริยาพรแก้งดำค่ะ นี่ อ่า
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งกิจกรรมของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างงานลอยกระทง เพราะงานลอยกระทงก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของไทย เราควรอนุรักษ์ประเพณีนี้เอาไว้ให้อยู่กับเรานานๆ นอกจากนี้กิจกรรมในครั้งนี้ก็ยังให้เพื่อนๆได้มาออกบูธขายของ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ